เราก็มาถึงนะครับสำหรับราศีที่12ก็คือชาวราศีมีนราศีมีนของท่านที่เกิดในวันที่14มีนาคมถึง12เมษายนนะครับชาวราศีมีนนะครับก็ มาเปิดดูกันหน่อยนะครับว่าคนชาวราศีมีนในเดือนกันยายนเนี้ยนะ ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของชาวราศีมีนจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นก็ทุกครั้งนะแอดมินขอให้ชาวราศีมีนเนี่ย ทำจิตใจให้เป็นสมาธิก่อนจะเปิดไพ่สัก30วินาทีนะครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิลูกแก้วจักรพรรดิประคำจักรพรรดิ108 เม็ดบทสวดมนต์และมีอีบุ๊ก9พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เรามาเปิดไพ่ดูดวงนะครับสำหรับ ชาวราศีมีนในเดือนกันยายน2565นี้นะ ครับก่อนเปิดไพ่นะครับแอดมินก็ขออวยพรให้ชาวราศีมีนนะครับทุกท่าน ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ ประสบความสำเร็จดั่งใจนึกทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักและสุขภาพโชคลาภนะครับ มาเปิดไพ่ดูกันเลยไพ่ใบแรกของชาวราศีมีน Queen of Cup ไพ่ Queen of Cup ไพ่พระราชินีถือถ้วยนะครับ ราชินีถือถ้วยเดือนนี้ นะครับ บอกนัยยะยังไงบ้างเดือนนี้ หลายราศีแอดมินก็จะขึ้นต้นในเรื่องงานนะเรื่องการงานการเงินใช่ไหมเรามาเข้าถึงเรื่องของ feeling ความรู้สึกและความรักกันหน่อยแล้วกันนะครับ ชาวราศีมีน เดือนนี้นะครับ ก็บอกได้ว่ากันยาคนคงเป็นหลายๆท่านนะหลายๆหลายๆคนแล้วกันของชาวราศีมีนนะครับ เดือนนี้ Queen of Cup เนี่ย ดวงของท่านเนี่ยจะมี เรื่องของหัวใจเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับในเดือนกันยายนนี้นะ คอยดูให้ดีนะครับนะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีไหม Queen of Cup ก็ถือว่า จะเป็นรักที่ดีรักแท้เลยก็ว่าได้เพราะลักษณะนิสัยของพระราชินีถือถ้วยเนี่ยนำตามรูปนะ Queen of Cup เนี่ย จะเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะ จริงจังจริงใจกับความรักเป็นลักษณะของมีความเป็นเพศแม่สูงอ่ะมีความเป็นคุณแม่สูงเป็นความอบอ้อมอารีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ต้องการรักแท้นะครับ จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนตรงนี้นะ Queen of Cup เนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะคุณผู้ชายนะครับคุณสุภาพสตรีก็เหมือนกันนะคุณผู้หญิงก็เหมือนกันนะ จะมีความรักดีๆเข้ามาถ้าเป็นบุรุษเนี่ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยมีผู้ชายเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นค่อนข้างที่แบบ เป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนนะครับเป็นคนที่ อ่อนโยนนะครับเป็นคนที่เรียบร้อยอ่อนโยนแล้วก็เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจ อยู่ที่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบนี่อีกเรื่องนึงนะแอดมินก็พูดไว้สำหรับคุณผู้หญิงที่เข้ามาหาคุณผู้ชายนะครับ Queen of Cup เนี่ย ก็จะเป็นคนที่ว่าอารมณ์เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นเพศแม่อารมณ์เขาเรียกอารมณ์เหมือนคุณแม่สูงอ่ะใช้คำนี้ด้วยกันอารมณ์เหมือนความเป็นเพศแม่สูงนะ อารมณ์เขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเดียวใจเดียวเป็นคนที่มีความจริงใจถือว่าโชคดีนะในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้า Queen of Cup เข้ามาไม่ใช่บอกว่า คบกันแม่คบเล่นๆไม่ใช่คบก็คือคบจริงจังจริงใจหวังฝากอนาคตกันได้เลยนะ จะมีเรื่องของความรักเข้ามานะครับและคนเนี้ย ค่อนข้างที่จะ มีฐานะ มีสังคมอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคอยดูดีๆนะครับสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยายนนี้นะเรียกว่า จะมีคู่ที่ดีมีคู่ที่มีฐานะเข้ามาชอบเราประทับใจเราอยากรู้จักเราเนี่ยอยู่ที่ว่าตัวชาวราศีมีนเนี่ยจะสานสัมพันธ์หรือเปล่านะครับอยู่ที่ตัวคุณนะตรงนี้แอดมินบอกเอาไว้ก็เรียกตกความรักแล้วกันชาวราศีมีน มาดูต่อใบที่2เลยใบแรกไปแล้วเกี่ยวกับความรักใบที่2คือไพ่ ใบที่2ไพ่ Page of Pentacle ไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับ Page of Pentacle ไพ่เด็กถือเหรียญใบที่2นะครับเรื่องการเงินอยู่นะครับเดือนนี้นะ เด็กถือเหรียญเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าตัวคุณเดือนนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ชาวราศีมีนนะค่อนข้างที่จะใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายอยู่พอสมควรเลยนะ เหมือนเด็กอ่ะ อยากจะได้อะไรก็อยากจะซื้อในเดือนนี้เหมือนว่าคุณมีเรื่องต้องซื้อต้องใช้แล้วอาจจะบอกว่าไงมีเรื่องต้องช็อปอ่ะนะช็อปอ่ะซื้อนู่นซื้อนี่อ่ะใช้จ่ายเงินมากในเดือนนี้นะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายเดือนนี้ยังไงนะแอดมินก็บอกว่าขอให้ใช้จ่ายพอประมาณแล้วกัน เราจะมาเปิดไพ่ดูกันก่อนว่าเรื่องของฐานะทางการเงินคุณในเดือนนี้นะมันมีความมั่นคงในระดับใดนะครับแต่เรื่อง การใช้จ่ายในเดือนนี้แอดมินแนะนำว่าอย่าใช้จ่ายเกินตัวดีกว่านะเอาแบบพอประมาณพอนะ ไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะค่อนข้างสุรุ่ยสุร่ายพอสมควรในเดือนกันยายนนี้แบบอยากได้อะไรเขาจะซื้อนะเหมือนมีเรื่องที่แบบ อยากจะใช้เงินมากอ่ะแบบเหมือนมีเรื่องเหมือนมีสิ่งของที่อยากได้เยอะอ่ะในเดือนนี้นะ การเงินก็ว่าเพลาๆนิดนึงประหยัดประหยัดหน่อยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่า อนาคตจะเป็นยังไงจริงไหม งั้นก็เผาๆก่อนเรื่องเงินเรามาดูกันต่อใบที่3ใบที่3คือไพ่ใบที่3ไพ่ Three of Pentacles อ่ะเกี่ยวกับการเงินเลยไพ่ Three of Pentacles การงานการเงินของคุณเดือนนี้นะครับก็ยังถือว่ายังไปได้เรื่อยๆยังไปได้เรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้ว่าเติบโตจนเป็นที่น่าพอใจมากนักนะครับในเดือนนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันยังถ้าเรียกว่าการทำงานของคุณในเดือนนี้มันไม่ได้แบบวิ่งไปอ่ะมันแบบเหมือนการเดินไปเรื่อยๆเดินไปแบบว่า ไม่ช้าจนเกินไปแล้วก็ไม่เร็วอะครับแต่ว่าการงานสำเร็จไหมก็ยังสำเร็จอยู่แต่ว่าไม่ช้าและไม่เร็วเกินไปการเงินก็เหมือนกันรายได้ที่จะมีเข้ามาหรือเงินคุณก็จะเข้ามาในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับเขาเรียกว่ามีกินมีใช้ไม่ขัดสนแต่ว่าคุณจะใช้เงินมือเติบหรือว่าใช้เงินจนเกินตัวในเดือนนี้ ก็ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะอาจจะว่าถ้าใช้เงินจนเกินตัวไปเนี่ยเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ไม่พอเหมือนกันนะ เพราะภาระความรับผิดชอบของคุณของคนราศีมีนในหลายคนนะก็มีสูงอยู่เหมือนกันดังนั้นใช้จ่ายเดือนนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะว่าการเงินในเดือนนี้มันก็แบบไม่ได้สูงอะไรมากมายนักนะ มาดูต่อในไพ่ใบที่4 ไพ่ใบที่4อ่ะการงานนิดนึง Nine of Wands ไพ่9ไม้เท้า Nine of Wands 9ไม้เท้าการงานของท่านในเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าการเจรจาติดต่อสื่อสารการพูดคุยก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะครับในเรื่องของการงานการพูดคุยการตกลง การขยับขยายธุรกิจถือว่ามีความสำเร็จดีมีอัตราเจริญเติบโตมีอัตรามีความก้าวหน้าสูงพูดคุยคือรู้เรื่องการติดต่อการเจรจาด้านการค้านี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรผ่านนะครับแต่ก็ต้อง อย่าวู่วามในเดือนนี้นะครับอย่าวู่วามอย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆให้ค่อยพูดค่อยจานะครับและธุรกิจการงานที่ท่านตั้งใจท่านหวังเอาไว้มันก็จะสำเร็จแล้วก็จะสามารถผ่านไปได้ตรงนี้นะอย่าใจร้อนค่อยเป็นค่อยไปบางทีก้าวไม้เท้าเนี่ยนะครับมันเป็นไพ่9นะมันไม่เต็ม10อ่ะ ไพ่หลัก9เรียกเป็นไพ่ที่สูงแต่ก็ถือว่า อย่างคุณตั้งเป้าไว้100เนี่ยนะครับคุณอาจได้มาแค่ 70% 80% เนี่ยมันก็ยังไม่ เป็นที่ดังเป็นที่พึงพอใจของตัวคุณเป็นที่แบบ สมดังความตั้งใจของคุณน่ะคุณก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดทำไมมันไม่ได้ดังที่เราคิดไว้เลยวะทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมมันไม่ได้ตั้งเป้ามันได้แค่นี้เองเนี่ยคุณจะคิดอย่างนี้ไงนะเอาเป็นว่าเดือนนี้นะครับถ้าคุณทำมันดีแล้วเนี่ย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับจังหวะของชีวิตคนเนี่ย ในแต่ละเดือนนะบางเดือนมันขึ้นสูงบางเดือนมันต่ำก็มีมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแต่เดือนนี้ เขาเรียกว่าโอกาสทางธุรกิจก็ดีนะครับหน้าที่การงานคุณเนี่ยมันยังไปได้อยู่แล้วก็ยังผ่านอยู่แต่ว่าจะรีบร้อนเกินไปมันก็ไม่ได้นะค่อยเป็นค่อยไปมาต่อใบที่5นะครับใบที่5คือไพ่ ใบที่5ไพ่ Page of Wands เห็นไหมไพ่เด็กถือไม้เท้านะครับทำอะไรก็ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะไพ่เด็กถือไม้เท้าเกี่ยวหน้าที่การงานเนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวคุณทำอะไรก็แล้วแต่มักจะให้ได้ดั่งใจโดยเร็วพลันเลยนะมักไม่ค่อยอยากจะรอนะเอาอะไรก็จะเอาให้ได้คิดอย่างใดก็ต้องให้สำเร็จดั่งที่คิดซึ่งความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับฟังแอดมินไว้นะมันเป็นไปไม่ได้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับตัวคุณต้อง บางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้นักเรียนจบใหม่นะครับเป็นนักศึกษาจบใหม่เพิ่งทำงานเนี่ยนะครับอยากจะโชว์พาวอยากจะแสดงฝีมือให้ทางผู้บริหารได้รับรู้ให้หัวหน้ารับรู้ว่าตัวเราเนี่ยมี vision มีทัศนคติที่ดีนะครับที่จะสามารถนำพาองค์กรนำพา กิจการในบริษัทเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้บางคุณอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะแอดมินมองแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยวุฒิภาวะทางอารมณ์ของคุณเนี่ยมันยังไม่ค่อยมั่นคงนะครับต้องค่อยๆเรียนรู้นะเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปแอดมินฝากไว้นะครับสำหรับนักศึกษาที่จบใหม่และเข้าทำงานในองค์กรในบริษัทนะเพื่อการเจริญเติบโตของตัวคุณเองนะครับอันนี้ก็พูดเอาไว้โอเคเรามาต่อกันไพ่ใบที่6ไพ่ใบที่6ไพ่ Justice ไพ่เทพแห่งความยุติธรรมไพ่ Justice ตัวชาวราศีมีนเองก็ดีนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับเป็นคนที่ตรงฉินเลยแหละนะครับเป็นคนที่ ภายนอกนะเป็นคนดูไม่ค่อยอยากปะทะใครเป็นคนเงียบๆนิ่งๆแต่ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรแล้วก็แต่เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดมากแอดมินก็ถือว่าเป็นข้อดีของชาวราศีมีนแต่เรื่องบางเรื่องนะครับของชาวราศีมีนก็ต้อง โอนอ่อนผ่อนปลนบ้างนะจะไปแข็งตลอดทั้งเรื่องมันก็ไม่ได้นะครับชีวิตจริงนะ พูดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราแบบไปยอมแพ้ต่อสิ่งที่ มันไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมสำหรับเราไม่ใช่เรื่องบางเรื่องผ่อนผันได้ผ่อนผันนะครับโอนอ่อนได้โอนอ่อนนะครับเพื่อที่ตัวคุณเนี่ยจะได้รับความรักความเคารพจากคนผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยเราทำงานแอดมินบอกเสมอว่า ทำงานเนี่ยนะครับเราต้องใช้ทั้งพระเดช ใช้ทั้งพระคุณนะใช้ทั้งอำนาจวาสนาและความเมตตาไปในตัวนะเราจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เมตตาปราณีมากไปอย่างเดียวก็ไม่ดีนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องก็จะไม่มีความยำเกรงเรา จะเด็ดขาดเผด็จการอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับคนทุกคนก็จะมีแต่ความกลัวแต่ไม่ได้มีความรักความศรัทธาในตัวเราอย่างแท้จริงเนี่ยแอดมินฝากเอาไว้นะ ไพ่ Justice เนี่ยตัวคุณเป็นคนตรงไปตรงมามากนะครับแต่ก็ถือว่าให้ใช้ อำนาจหน้าที่ไปทางที่ถูกต้องแล้วกันนะ แอดมินเชื่อว่าตัวคุณเนี่ย จะไปได้ดีในด้านธุรกิจการงานแล้วก็การตัดสินใจหลายเรื่องนะ ใบที่7ใบที่7 Six of Pentacles ไพ่6เหรียญนะครับเดือนนี้นะครับการเงินของคุณนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะแต่ว่า6เหรียญเนี่ยแอดมินฝากให้นึงเดือนนี้นะครับ พยายามทำบุญทำทานให้มากๆนะครับโดยเฉพาะ บุญเกี่ยวกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาฟังแอดมินนะ บุญเกี่ยวกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับนะบุญเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนศาลาการปฏิบัติธรรมนะครับ เน้นตรงนี้เป็นวิหารทานนะครับบุญเกี่ยวกับสังฆทานนะทำให้มากๆและอีกเรื่องนึงถ้าเป็นไปได้ เกี่ยวกับคนยากไร้คนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยนะครับถ้าเราช่วยได้เราช่วยนะ สมมุติว่าคุณเดินเดินไปเนี่ยเจอขอทานเนี่ยกำลังขอทานอยู่คุณไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อยเลยคุณควักเลย20 30 40นะให้เขาไปเลยนะครับทำคือเราแบบเราไม่ต้องคิดมากอ่ะถึงเวลาให้เราให้เขาไปเลยนะ อันนี้ส่งตรงเนี้ยนะเวลาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรเนี่ยโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานการเงินหรือโชคลาภเนี่ย มันจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับจริงๆเรื่องนี้ทำนะ สร้างโบสถ์สร้างศาลาการเรียนสร้างวิหารนะครับเจอที่ไหนไม่ต้องคิดว่าฉันจะทำกี่บาทกี่บาทสมมุติเราเดินเดินเนี่ย ไปเที่ยววัดหรือเจอเขามีบอกบุญน่ะบอกว่าเนี่ยจะมีการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะเรามีตังค์อยู่100ใช่ป่ะ ทำสัก10 บาท20 บาทหยอดไปจบอธิษฐานเลยว่า ขอให้ธุรกิจการงานข้าพเจ้าชีวิตข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญมีความสุขสมหวังทุกๆประการทั้งการงานการเงินความรักสาธุเราหยอดไปเลยนะครับตรงเนี้ย มันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณนะมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเข้ามาในชีวิตนะโอกาสต่างๆมันจะมีเข้ามาฟังที่แอดมินลองไปทำดูนะตรงนี้แอดมินบอกเอาไว้ ใบที่8 Five of Wands มีความขัดแย้งในองค์กรความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะครับมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะมีการพูดจากันแน่กันแหน่พูดจาไม่เข้าหูกันอาจจะมีเรื่องของการวิวาทะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ยังไงก็เดินก็ ใจเย็นๆนะครับอย่าเอาเพนเสไปแลกกับเกลือนะมันไม่ดีนะครับใจเย็นๆนิดนึงตัวคุณหลักๆเนี่ยโอเคแอดภาพรวมเนี่ยเปิดมา8ใบอ่ะ ถือว่าดีนะการงานของคุณยังไปได้เรื่อยๆการเงินของคุณถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นมากในเดือนนี้แต่ว่า ก็ยังมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับแต่เรื่องความรักในเดือนนี้ดีเลยความรักดีจะมีเข้ามานะถือว่าโอเคอยู่นะครับ เรามาต่อกันใบที่9ใบที่9นะ Two of Cups ไพ่2ถ้วยอันนี้ก็เกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ความรักเหมือนกันเนี่ยนะ จะมีการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับความรักมีการตอบรับ ความรักทั้งสองฝ่ายซึ่งกันและกันนะตอบรับว่าฉันโอเคคุณและฉันจะ ศึกษาดูนิสัยใจคอกันคุณและฉันจากนี้เป็นแฟนกันแล้วนะต่อไปก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยมีอะไรก็ ค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจา เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเห็นไหมมันจะมีการเปิดใจรับเข้ามาเรื่องของความรักถือว่าโอเคเลยและการงานในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ก็มีความสำเร็จในระดับหนึ่งถือว่ามีความสำเร็จ พอสมควรใช้คำนี้แล้วกันนะถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเดือนของตุลาคมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงของชาวราศีมีนมาสรุปนะครับใบสุดท้ายใบที่10 โอ้เห็นไหมความรักอีกแล้วใบที่10ไพ่10ถ้วย10ถ้วยความรัก happy ending สุขสมหวังนะมีการตอบรับมีการวางแผนวาดฝันถึงอนาคตด้วยกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็อาจจะมีการวางแผนแต่งงานการมีลูกนะครับหรือการให้กำเนิดบุตรการตั้งครรภ์ก็มีโอกาสได้หลายเรื่องและเรื่องการงานก็อาจรับข่าวดีในช่วง ปลายเดือนกันยายนนี้การงานสำเร็จได้รับเงินได้รับสินทรัพย์นะครับในปลายเดือนนี้ของเดือนกันยายนนะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นสรุปคำทำนายไพ่ยิปซีทั้ง10ใบของชาวราศีมีนประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 ก่อนจบนะครับก่อนจบแอดมินก็ ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีมีนทุกท่าน ขอจงประสบพบเจอแต่ความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะครับ และพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ